แวบสวัสดีครับผมวัวชมพูเองครับ วันนี้สวัสดีอากาศยามจะเรียกว่าฤดูอะไรดีเนี่ย ร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาว เอาเป็นว่าก็คงอยู่ในฤดูร้อนนะครับผม วันนี้ก็ผมมาจะมารีวิวนกหวีดที่คิดว่าน่าสนใจกันสักสามยี่ห้อนะครับ ผมว่านกหวีดเป็นอุปกรณ์ อี ดี ซี อีกชิ้นหนึ่งที่เราท่านน่าจะพกติดตัวไว้ครับ เพราะมันใช้เรียกร้องความสนใจได้ดีเลย ถ้าเราเกิดภัยเนี่ยเป่ายาวๆสักหน่อยนึงเนี่ย เท่านี้ก็ทำให้รอบข้างเขาสนใจเราได้แล้วครับ ทีนี้นกหวีดทั้งสามอันที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ย มีดังนี้ครับผม เริ่มแรกคือนกหวีดยี่ห้อ Acme นี่ครับ นกหวีด Acme นี่น่าจะคุ้นๆกันอยู่ครับ มันเป็นนกหวีดของพวกฟุตบอลพวกกีฬาพวกนี้ครับผม ที่กรรมการเขาชอบเป่ากันนะครับผม ต่อมาก็คือนกหวีดของนี่ครับ Tops Knives ครับผม Tops Knives ไออันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะมันเป็นนกหวีดที่ถ้าใครซื้อมีด Tops ตอนนี้เนี่ย มันแถมมาด้วยนะครับ ก็แบนๆบางๆอย่างเงี้ยครับ มีโซ่มาให้คล้องด้วย อันที่สามนะครับ ก็คือนกหวีดของ Fox ครับผม Fox สีแรดๆอย่างเงี้ย Fox รุ่นสี่สิบนะครับ เป็นนกหวีดที่ว่ากันว่าเสียงดังใช้ได้เลยทีเดียว จะอาจจะลอง Storm นิดนึง แต่ Storm นี่ผมเคยเป่าแล้วจะแทบขาดใจตายครับ กว่าจะเสียงจะดังได้ แล้วก็ลองมาเป่าด้วยครับ อันแรกเริ่มจาก Acme ก่อนครับ ปึ๊บโอ้ยดังสั่นดีครับ อันนี้สองครับ Tops ครับผมโอ้ยยังไม่สู้ Acme นะเนี่ย อันที่สามครับ Fox ครับโอ้ยหมดไปสามชิ้นแล้ว แทบจะชีวาวายมึนมากๆ ก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็คิดว่า Fox เนี่ย เป็นนกหวีดที่สมคำลือเขาครับว่า ลมดีเป่าดังนะครับผม เป่าแล้วกินลมไม่มากฮะ เสียงได้ใช้ได้พอดีพอสมควร ส่วน Acme ก็ถ้าเป่าดีๆก็โอเคฮะ ส่วน Tops นี่ก็ผมว่าติดไว้สนุกสนุกได้นะครับผม ก็ลองดูครับผมว่าตัวของ Fox เนี่ยราคาก็ไม่แพงมาก น่าจะลองหาซื้อดู หรือ Acme ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆเนี่ย เอา Acme ไปก่อนก็โอเคครับผม ก็ขอจบจากการรีวิวแต่เพียงนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ